มึงสู้มาเบิดซุอย่าง อย่าคิดว่ามึงอ้างว้างบ่มีไผ อย่างน้อยมึงยังมีกูคอยเป็นกำลังใจ อยากบอก
ไปลงน้ำ
ไป ให้มึงฮู
อยากไป้ลงน้ำ
สู้เด้ออีหมอ
ครับผม
มีเต็มห้องหมอกกอก
พี่เขาสิมานอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องมาร์กี้จะไปไหนคะ
ไปหาแม่
ไปค่ะ เรื่องเรียนเหรอพี่น้องมาหาบอยุงเรียน ขอบคุณค่ะคุณครูหรือยัง <laughs> ไปค่ะ เมื่อในหนูลาจะไปนอนเฝ้าแม่บอก
เราไปซื้อลูกชิ้น
ไปย่างไป เดี๋ยวนี้ว่าไปซื้อ
เราไปซื้อลูกชิ้น หน้าลูกชิ้นอยู่หลังค่ะ
ไปย่างออกไปผมมันจืดมัน ล่าสุด พอซื้อลูกซีนแล้วสั่น
ไม่เหลือตังค์แล้ว
ไปฟังย่างลูก อยากซื้อลูกซีนแล้วสั่น <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาแม่เยกันนะคะ มาหาน้องมากี่กับน้องใบหม่อน ไปแวะซื้อลูกชิ้นพี่น้อง
ไปมอนไปล่ะ มึงยังมี โอ้ยเป็น กำลังใจ
เพลงผู้ใด จะร้องเพลงผู้ใด
เราอยู่
ใส่ลองให้ฟังไหมกันนะ
มึง กู
ใส่เงยหน้ากันนะ
อยู่ มึงสู้มาเบิดซุอย่าง อย่าคิดว่ามึงอ้างว้างบ่มีไผ อย่างน้อยมึงยังมีกูคอยเป็นกำลังใจ อยากบอก
ไปลงน้ำ
ไป ให้มึงฮู
อยากไป้ลงน้ำ
สู้เด้ออีหมอ
จะขึ้นลองได้วะ ดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ หนึ่ง สมาชิกคนที่สอง
คนที่สาม
มาไปเปิดเอาของข้างหลัง
คนที่สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าคน
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอาเอาอึ๊บ อึ๊บ
สวัสดีค่ะก็ยำลูกอีกแล้วพี่น้อง ยำนี่ลุยอีกแล้ว
ระวังเงยหน้าเถอะได้ลูก
ได้เกือบร้อยนั่ง
ระวังรถเด้
นี่
เว้ยมือนี้มีคนมานอนเฝ้านะยุ้ยปะเนี่ย น้องมาร์กนะคะ เสาร์อาทิตย์ มาเฝ้านายุ้ย ไปค่ะล่าสุดคือยางต่อแถวขึ้น ไปข้างบนกันเลยนะคะ ไปเยี่ยมแม่ยุ้ยนะคะ
ตั้งได้ปะ ไป
ไปทั้งคนไปทั้งคนเออ คนทั้งหัวของทั้งหัวทั้งสายดีกว่า
มาหอดพอดีเป๊ะเวอร์บ่ คุณยุ้ย
ครับผม
นี่เต็มห้องหมอกกอก
ไปหับด่วน
พี่เดี๋ยวเขาสิมานอน โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเบิด
สวัสดีค่ะมาเบิดเพื่อนเต็มรถหมอกกอกคือเรา
แม่เขาก็ยังสี่ห้า
ของกล้วยอีสอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน
เต็มรถหมดก่อน
อบอุ่นค่ะบอบ้านนี่
พ่อมานั่งอยู่ว่าเก้าอี้นี่พ่อ
สั่งมาให้อีนั่นสั่งมาให้อีหมูหวานอุ้งอิง
ว่าสิมาเฝ้าแม่บ่ได้มาเฝ้าบ่
แม่แม่
ง่ายนะ
เจ้าของเขามาทางผีดิล่ะ
ใบยังก่อน
หนูชื่ออะไรคะต้องใบใบหยัง เออยุ้ยแม่อยากกินว่าสั่นเอาไปนั่งเมืองยุ้ยกินไหม อยากกินสั่งไม่กิน
ไม่ต้องนั่งนั่งปวดขา
เหยื่ออยากกิน
โอ้ย
เรื่องกัน
แม่ยุ้ยนะอยากกิน หิวเนี่ยเนาะไปโรงเรียนไปหับโรงเรียน
เอา
ขอบคุณครับ
ผู้หนึ่งก็อิ่มมือก็ได้กินได้บ่รอบบาท หิวเขาอยู่เขา
เลยเว้ย
กินลูกชิ้นเบิดสี่สิบบาท
เยอะแต่หลังแรกคนไหนมาแล้วมู
แม่ลาไปใส่
แม่ลาไป
เข้าห้องน้
เอาลูกอ่ะ
หิวกันนี้แม่ซื้อเป็นร้อยวะดิโอ้ยก็หิวโคตร
เรื่องไหนเรื่องไหนเรื่องไหน
เรื่องยังพิซซ่า
ครับก่อนครับ
ครับครับครับ
เรียนน่ะ
จักสิถือไปใส่จังสิบ่เหียเอา นั่นแม่มึงบ่เห็น
เฮียบัตรเนาะ
ำ
พิซซ่าพิซซ่า
เออซัวเออฟุกจะช่วยกิน
สั่งอะไรมากินคะ
นี่อะไรมานี่ยังไง
ขนมปัง
นี่ยังไงหนังไก่นี่โอ้สเต็กมันฝรั่งอีหลี
เขาแรงมาก
กินคือฝรั่งเนี่ยนั่งกิน
อันนี้แม่เขาแรง
กินเขาแรกเลยพวกกินเอาเปลี่ยนนี่แม่ว่าที่บอกที่แต่บ้านนี่
เมื่อกี้ก็ไปเห็นต้นสาบันก็ไปกินสเต็ก
เกมค่ะเปียกเปิดเปิดมา
กูว่ามาน้ำทางลองเพลงไผ่ลองเพลงเจ้าเวินเวินมึงเมยกูฮู้อยู่ว่าสัน ลองมาน้ำทางเวินเวิน
พี่ชม
มาเยี่ยมแม่นะคะ วันนี้อบอุ่นมากเต็มห้องเลยพี่นุชซี่กับน้องตัวเล็กก็มานะคะ แล้วก็น้องก้อย
มากันมามาโดนเติบได้แม่นี่มาโดนเติบแล้ว
เอาสองก็แบบนั้นมาเนี่ย
มาโดนเติมแล้ว
เอาซองแม่ไปอยู่ในโลก
น้องเจิงอย่ากินเยอะนะระวังมันติดฟันนะชื่อข่อยแล้วเห็นอ่าเห็นใจแล้ว
วันนี้ปวดเหมือนเมื่อวานไหมหรือว่าดีขึ้นแล้ว
น้องไปยังไงที่จ่ายไปนาน
ปวดยามนอนตึบ
เป็นเสื้อป่ะน้องเจิง
เอามาชิวๆ
ระวังมันติดฟันนะเอาว่าเกิดผู้ใดบ้านบ้านไหนมันเกิดบอสเกิดผู้ใด
เจ้าปวดปวดบ้าน
เกิดคนสวยกันสั่นเอาไปมันเกิดผู้บ่าวสิ
จะเป็นเมียไม่อยู่วะ
โอ้ยนั่น
เอาเข็มออกกันสิได้เมื่อยหรอกคือ
มือได้เยอะ
เอาแซ่บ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 
อย่างน้อยสิบวัน
เพิ่งคือห้องข่อยเขากินมาเขากินวัตถุยางเหมือนกันว่า
ๆอยู่ให้มันเศร้าแผลมันดีจังเมื่อ
คนทำไมบอกว่ามาบางไปแต่ว่าตอนบ่ายสามบอกมันมา
เออพวกนี้ว่าบ้านก็บ้านสามที่กัน
น่ากินอยู่นะ
ยืนยังยังขึ้นน่ากินอยู่นะ ยืนเป่าขึ้นเป็น
อันมือมือว่านอันไทยนี่คลิปมันเป็นแซ่บอืม
คนละลานบัก
บัจูมาเก่าคนเนี่ย
ขอบครัวขอบครัวยังไง
คนหลังมันกินดีมากินเลยได้สเต็ก
ไม่ต้องจิ้มเจียว
เป็นไหม
เป็นน้ำจิ้ม
ยิ้มมันยิ้มมันเอายังก็แปลว่า
อืมอืม
น่าลูกนะอยู่มุมนะอยู่หลังกล้องนะอยู่หลังกล้องนะ
อย่าง
รหัสไวไฟนะอยู่หลังกล้องนะเห็นปะ
ป๋าต้องหามันก็จะถือข้าถือเมียบอกฝนตกไปดิ
กินน้ำตาลเดียว
คนสวย อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากวาริชภูมิสกลนครจ้า
โอ้ยสาวสกลนครมาเยี่ยมแม่
เอามาเอามาชิ้นนึง
ตอนแรกจะเข้าเลยนี้ก็เลยมา
มาแวะก่อนใช่ไหม น่ารักมาก น้องก้อยนะคะ น้องก้อยลิสา แสงทองเพิ่นมาแวะให้กำลังใจแม่ยุ้ยพ่ออึ่งพามานะคะคุณยาย
มาพอดีพอพ่องานพ่อตา
อบอุ่นคักบ้อของหน่อย
แต่ว่ามันสิกวนกันมันจะจะด่าไว้แล้ว
เราอยู่นะ
พี่มากับพี่น้องกิน
มาก็กินแล้ว
มากันอยู่สองคนมาเป็นไรหรอก
มันก็บ่เฮ็ดกันดี ว่าหลายคน
นูนูอาบน้ำปะอาบน้ำเอาเอาทายผ่านตัวลูกไปทายผ่านไป
อบอุ่นค่ะพี่น้องเต็มห้องหมอกกอก
ปีนี้เป็นหนุ่มแล้วนะ ถ้าเอาเมียก็ได้ลูกแล้ว แค้นคนรถแล้ว
เห็นบ่หลังเสือนี่ไม่ยิงเห็นบ่หลังเสือนี่เนี่ย
ตัวนี้มากินใหญ่
ลงมานะคะ มีกับข้าวให้นะคะแต่ว่าเพื่อนอยากกินก็สามารถสั่งมากินได้
กินน้ำแม่บอก
เขาเว้ยหนึ่ง
นั่นเด็กเขา
เราไปเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยก็คิดว่าสิกินน้ำกันนะสมมุติถ่าบ่กินทำบ่ถ่าเนาะแม่เห็นกินมาอยู่แตะเก่าบ้างสิเด้ ไปคว้างตัวสิมาอยู่ หัวสิกินเมื่อละแปดเที่ยละ
เน่ เริ่มเครียดเครียดแล้วแม่เถาว่าฮอเขามา
เมื่อกันแต่งมาเนาะกันเลยถ่ายกินตีมันนี้มาแล้วมาแล้วมาตาอันวายเด็ก
เรามาหอนบ่แท้นี่เขามาพอดีมาก
น้ำนี่ในตู้เย็น
เจ้าขึ้นวัดบ่ล่ะว่าสิขึ้นวัด
กินมันสิไปคุณตัว
เพื่อนถามอยู่นะคะ บอกว่าว่าจะไปเพื่อนว่าเพื่อนไหนมาแล้วว่าสั่น เพื่อนก็เลยจับ จี พี เอส ไปวัดด่านเอ้า สั่น
เออเพิ่นสิขึ้นวัดเพิ่นบอกอยู่คุยกันว่าสิพาเราขึ้นไปร้านที่แรก
นี่สิ
พูดเด้
เอาเอาเอา นี่เราไอ้บ้าให้ไหนไอ้บ้าให้ไหนนี่อืม
เห็นรถตู้
นี่เลย
เจ้ามา
รู้เจ้าสิไปคุณบ่
ไอ้บ้าให้ไหนบ้าให้ไหน
พี่น้องเล่าละเล่าบินมาหอดซีโมงมาสองแล้วว่า
มันน่ารัก
สุดมากมากเลย
ขอบคุณมาก
เอารถตู้